คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย น้ำหอมวันทอง ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัสศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ เขาอยู่กับในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่ภัทรานาคีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอโทษนะที่ให้รอนานเลยฮะ
<laughs> ค่ะรับไป3 รอบ
<laughs> หลับไป3 รอบเลยใช่ไหมฮะ
หรอ
ครับ วันนี้พี่ภัทราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพเนาะนะฮะเมื่อวานขอโทษทีนะที่โทรไปรบกวนพี่
ต้องขอโทษด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่า หลับลึกค่ะคือเหนื่อยมาก
ไม่เป็นอะไรเลยไม่เป็นอะไรเลยครับพี่ผมอยากฟังเรื่องนี้มากเลยแล้วคุณผู้ฟังหลายท่านก็บอกว่าอยากฟังเรื่องนี้เหมือนกัน สักปอบครับเป็นยังไงฮะพี่
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็โอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ <laughs> ขออนุญาตเล่าเลยนะคะ เล่าเพื่อเป็นวิทยาทานแล้วก็ใช้
ครับ
วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้ เล่าเพื่อความฟังเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะคะ
ครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ย เริ่มต้นเลยอะค่ะ เกือบ40 ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ ตัวพี่เองเนี่ย ได้รับฟังจากน้องสาวแท้ๆของตัวเองเพราะว่าเรื่องเกิดกับ
ครับ
พ่อ แท้ๆของตัวเองเช่นกันค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยน้องสาวอายุประมาณ8 ขวบ บ้านเราอยู่นครนายก นะคะ คราวนี้มันจะเป็นหน้าช่วงน้ำขึ้นน้ำลงพอช่วงน้ำขึ้นเราก็จะใช้เรือกัน
ครับ อืม
คราวนี้ วันหนึ่งเนี่ยก็พ่อค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อยากสักขึ้นมา
อ๋อ
บ้านอยู่นครนายกเนี่ยเรียกว่าเป็นสายคลองนะคะ เราอยู่คลอง 15 สถานที่ที่จะไปเนี่ยคือคลอง 13 คลอง13นั้นคือปทุมธานี
อืม ครับ
คราวนี้การเดินทางไปเนี่ยจะต้องพายเรือไป
ครับ
พายเรือสลับถ่อเรือลัดทุ่งนาเข้าไป น้องสาวเองติดพ่อมากก็ไปกับพ่อ น้องสาวเล่าว่า พอไปถึงบ้านหลังนึงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้าน แล้วก็ข้างบนบ้านเนี่ย น้องจะ เห็นเป็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชาค่ะ
อืม
มีของต่างๆที่วางตามภาษาเด็กเท่าที่เขาจำได้นะคะ
ครับ
ก็ มี หลายอย่างเขาบอกว่ามีพานมีใบตองอะไรต่างๆนานาซึ่งอยู่บนนั้นเยอะมาก แล้วพ่อก็สัก คราวนี้เนี่ยการสักเนี่ย คือการสักเก้ายอดเขาเรียกว่าเก้ายอด
ครับ
ขณะที่สักไป อาจารย์เองก็ เหมือนพูดอะไรพึมพำพึมพำไปด้วยค่ะสักไปแล้วก็พูดไปน้องบอกว่าน้องจับใจความอะไรไม่ได้เพราะเด็กด้วย
อืม
ได้แต่มองพ่อว่าทำไมเลือดเต็มหลังเลยแบบนั้น
ครับ
หลังจากที่ สักไปแล้วอ่ะพ่อกลับมาบ้านสิ่งหนึ่งที่พ่อต้องทำทุกปี และพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ คอยกิน ตอนนั้นเราเด็กกันมากเราไม่รู้ค่ะว่า สิ่งนั้นเรียกว่าอะไรแต่รู้ว่าเราจะได้กินพ่อจะมีการเส้นไหว้ตอนสงกรานต์ทุกปีไม่เคยขาดเลยจะมีไก่
ครับ
มีปลามีอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นตรุษจีนก็คือซาแซงหมูแซค่ะตั้งมีเหล้าขาวด้วยขนมก็จะเน้น
อือฮึ
ต้มขาวต้มแดง
ครับ
คุณอาจรู้จักไหมคะต้มขาวต้มแดง
รู้จักครับ
ค่ะพี่เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากเลยขนมต้มขาวเนี่ย ขาดไม่ได้นะคะ
อือฮึ
เหล้าขาวก็ขาดไม่ได้สิ่งที่เน้นเลยขาดไม่ได้ ไก่ ก็ขาดไม่ได้ อย่างอื่นถ้าไม่มี เงินจะซื้อหรืออะไรเงี้ย 3-4 อย่างเนี่ยห้ามขาดเด็ดขาดเลย
ครับ
นะคะแล้วก็สิ่งที่จำแจมมาเท่าที่พี่จำได้บนโต๊ะเส้นไหว้นั้นก็จะมีพวกบุหรี่หรือ บุหรี่และ หมากพลูแบบนี้ค่ะก็จะได้กินกันแบบเนี้ยพ่อก็จะเลี้ยงทุกปีคราวนี้ สถานการณ์ของครอบครัวนะคะเราเชื่อว่า ทำอะไรก็รู้สึก ดีและเจริญไปหมดเลยดีดีดีจนกระทั่งพอมาถึง
ครับ
วันหนึ่งเนี่ย ก็ไม่ทราบเหตุผลว่าทำไมพ่อไม่ไหว้ หรือพ่อลืมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกพี่ก็พลอยอดกินไปด้วย
อืม
คราวนี้พอระยะเวลา ผ่านไป
ครับ
ตัวพี่เองเนี่ย ก็มาเรียนในกรุงเทพมาเรียนนานแล้วล่ะค่ะมาเรียนแล้วก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ มาทำงานที่ โรงพยาบาลในกรุงเทพแถวพระรามสี่โรงพยาบาลใหญ่มากแถวพระรามสี่
ครับ
สถานการณ์ครอบครัว เริ่มแย่ลง แต่พี่ก็คิดว่าเป็นเพียงพิษเศรษฐกิจไม่โยงไปเรื่องอื่นเพราะเราวิทยาศาสตร์
อืม
คราวนี้พอถึงวันดีคืนดีเนี่ย พ่อเกิดล้มป่วยค่ะพ่อล้มป่วย ก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นระยะจนกระทั่งพ่อมีอาการ ทรุดหนักมากขึ้น
ครับ
คราวนี้ คุณหมอเองก็ให้ไปพักค่ะกลับไปพัก ที่บ้าน
อืม
คือพ่อจะไม่ไหวแล้วแหละ อาการแย่มากๆแล้วคราวนี้แม่เองเนี่ยด้วยความที่รักษาทางโรงพยาบาลก็แล้วก็รู้สึกว่าไม่ดีสามีไม่ดีขึ้นเลยก็ไปหาพระ
ครับ
พระเนี่ยปัจจุบันท่านก็เป็นเจ้าอาวาสนะคะท่านดำรงเจ้าอาวาสมานานและก็อยู่ที่นครนายกปัจจุบันเป็นวัดที่ดังและใหญ่มาก คนก็ไปอาบน้ำมนต์กันบ่อยๆนะคะแถวคลอง15นครนายก
อืม
คราวนี้ด้วยความที่เราเป็นคนพื้นที่เจ้าอาวาสจะรู้จักดี แม่เนี่ยเข้าไปนั่งที่กุฏิเจ้าอาวาสแล้วก็ กราบท่านพอกราบปุ๊บ แม่ก็บอกกับหลวงพ่อว่า หลวงพ่อ จะมาขอน้ำมนต์ แม่พูดแค่นั้นแม่เล่าให้ฟังแม่พูดแค่นั้น หลวงพ่อเองมองปุ๊บ มองหน้าแม่แล้วก็บอกว่า โยม พิษบุญเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อา
แม่ก็บอกว่า ปวดเขาปวดมากเขาเจ็บมากแบบนี้ค่ะหลวงพ่อก็นั่งแป๊บหนึ่งก็ไม่พูดอะไรมองเฉยๆ
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็บอกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ ทำสายสิญจน์ให้3เส้น ให้ใส่เส้น1เส้นให้ใส่ไปที่คอคนป่วย อีก2เส้นให้ใส่สำหรับคนที่ดูแลใกล้ชิด ส่วนคนอื่นให้กันออกจากพ่อให้หมด
อ้อ
ให้กันออกให้หมดก็แม่ก็งงแม่มาขอน้ำมนต์ไม่ได้มาขอสายสิญจน์
ครับ
แล้วหลวงพ่อก็ ทำเอาสายสิญจน์มาฟันนะคะ3เส้นแล้วก็ ให้แม่แล้วบอกกับแม่ว่า เขากำลังจะถ่ายทอด เขากำลังจะถ่ายทอดทายาท
อุ๊ย
แบบนี้
ครับ
ซึ่ง แม่รับสายสิญจน์แบบ งงๆคือแม่ไม่เข้าใจคนบ้านนอกอะค่ะไม่เข้าใจ แล้วแม่ก็บอกว่า ยังไงนะ ซึ่งหลวงพ่อนะรู้อยู่แล้วว่าอธิบายไปก็ แม่ไม่เข้าใจเพราะหลวงพ่อย้ำอีกย้ำคำเดิม ให้1ใส่คนป่วยอีก2เส้นให้ใส่คนที่ดูแลใกล้ชิด
อืม
คนอื่นกันออกให้หมด พอกลับถึงบ้านแม่ก็เอาเส้นหนึ่ง ใส่คอพ่ออันหนึ่งใส่คอแม่ ทั้งที่ตัวพี่เองพี่อยู่กรุงเทพค่ะพี่ทำงานโรงพยาบาล
ครับ
คนที่อยู่ใกล้ที่ตรงนั้นคือจะเป็นน้องสาวแล้วก็เป็นลูกพี่ต่างๆ
อ้อ
แม่ไม่ให้ แม่กำอีกเส้นหนึ่งอ่ะถือไว้ พอถึงวันหนึ่งอ่ะพ่อพี่ หนักอีกแล้วหนักอีก แม่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลที่พี่ทำงานอยู่ คราวนี้เนี่ย นั่งรถมารถก็คือ จ้างเขานะคะจ้างเขามา แม่นั่งข้างหลังกับพ่อ คนขับเป็นรถกระบะนะคะ เขาก็นั่งของเขาเราไม่ได้ไปอยู่ส่วนของเขาเลย ปรากฏว่าแม่เล่าว่า ตอนที่นั่งอยู่ท้ายกระบะเนี่ย แม่น่ะเผลอตัวค่ะพ่อนอนพ่อ นอนสภาพคนป่วยนอนกระบะอยู่ที่พื้น
ครับ
กระบะรถ แล้วพ่อก็ ถุยใส่แม่ค่ะถ่มน้ำลายอ่ะ
อุ้ย ครับ
ถ่มแล้วแม่หลบทัน เพราะ มีเสียงของหลวงพ่อบอกว่าอย่ารับ มีเสียงหลวงพ่อเตือนอย่ารับ ถ่มมาแล้วโดนที่แก้มแม่
เดี๋ยวนะ
โดนที่แก้ม
เขาตั้งใจจะถ่มไปที่ไหนครับโทษทีครับ
ที่ปากค่ะ
โอ้โฮ
ถ่มให้เข้าปากอะค่ะ
ครับๆ
ถ่มให้เข้าปาก แล้วแม่สะบัดหน้าสะบัดทันทีสะบัดแล้วโดนแก้ม โดนแก้มขณะที่โดนแก้มเนี่ยคือแม่ได้ยินเสียงหลวงพ่อบอกอย่ารับ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แต่ในขณะที่พอพ่อถ่มมาเนี่ยแม่รีบเอาทิชชู่หรือเอาผ้าเอาอะไรมาเช็ดหน้าตัวเองเช็ดหน้า แล้วแม่ก็บอกว่าทำอย่างนี้ทำไมอย่างเงี้ย แต่พ่ออ่ะบอกว่า หลับไป มึงหลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งแม่ก็ไม่เข้าใจอ่ะก็มองแต่ว่านั่นคือคนป่วยนะคะ ก็เช็ดหน้าตัวเองเสร็จอะไรเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าอย่าทำอย่างนี้มันสกปรก แบบเนี้ย
อ้อ
ก็นั่งมาอีกสักพักหนึ่ง พอแม่เผลอค่ะ พ่อก็ถุยอีกอะพยายามจะให้เข้าปากให้ได้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็พูดแต่คำเดิมๆเนี่ยค่ะรับไป มึงรับไป อย่างเงี้ย คือแม่ก็บอกว่าแม่ฟังไม่ชัด
อืม อืม
ฟังไม่ชัดว่า คำพูดที่เปล่งออกมานั่นคืออะไร แต่อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยค่ะรับไป รับไป รับไปอย่างเงี้ยค่ะอารมณ์แบบนั้นนะคนป่วยค่ะ
อ้อๆ อ้อ
ก็ คราวนี้ก็ โอเคไม่ได้เข้าปากแม่แม่บอกไม่ได้เข้าปากจนมาถึงโรงพยาบาลที่ตึกหนึ่งพี่ทำงานที่ตึกด้านหน้าอีกวอร์ดหนึ่งพ่อไปนอนอีกวอร์ดหนึ่งวอร์ดอายุรกรรม พี่ก็ไป ตอนกลางวันนะคะก็ไป พักเที่ยงอย่างเงี้ยก็เดินไปเยี่ยมพ่อ ปรากฏว่า พอพ่อเจอพี่อ่ะเดินเข้าไปอ่ะ หน้าตาแววตาของคนป่วยอาจจะแห้งๆอยู่แล้วเนาะตาก็จะแข็งๆ
ครับ
พี่ก็ไม่คิดอะไรคิดว่านั่นก็คือ อาการของคนป่วยเพราะเราวิทยาศาสตร์ พอพ่อเห็นพี่อ่ะแทนที่จะถามอย่างอื่นพ่อถามว่า ใส่สายสิญจน์ไหมสายสิญจน์ล่ะ
อืม
พ่อถามแบบนี้
อืม
พี่ก็ไม่คิดอะไรอ่ะ หยิบสายสิญจน์ออกมาจากล้วงออกมาจาก ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ดึงออกมาโชว์นี่ไงพ่ออยู่เนี่ยสายสิญจน์อยู่เนี่ย พ่อเห็นปุ๊บพ่อหลบตาฟบเลยค่ะ
ครับ
สะบัดหน้าเหมือนคนงอนกันอะสะบัดสะบัดครับหลบไปเลยอะ ก็เลย แบบคืออะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยงงๆอยู่
อือฮึ
คราวนี้ ก็ปล่อยให้พ่อนอนแล้วแม่น่ะออกมาแม่ก็ดึงมือออกมา แล้วแม่ถึงมาเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องบนรถที่เล่าเมื่อไปสักครู่เนี่ยค่ะ
ครับ
แม่มาเล่า ถึงก็เลยร้อง อ๋อ หรืออะไรเริ่มเอ๊ะแล้วนะเริ่มเอ๊ะ
อาอา
คราวนี้จนกระทั่งว่าคุณหมอน่ะมาบอกว่า พ่อไม่ไหวแล้ว
ครับ
เอากลับบ้านเถอะเพราะว่าทั้งมอร์ฟีนทุกอย่างอะไรก็ไม่ไหวแล้ว น่าจะให้เขาไปกลับบ้านไปเสียที่บ้านทำนองนั้นนะคะ
อืม
ซึ่งพี่เองก็ด้วยความที่เราอยู่ตรงนั้นอะ เราชินอยู่แล้วค่ะมันอาชีพเรา ก็ชินก็บอกป่ะแม่เอาพ่อกลับบ้าน คราวนี้บ้านที่นครนายกเนี่ยค่ะจะเป็นครอบครัวขยายในสมัยก่อน
ครับ
เราจะนอนกันเป็นมุมๆคราวนี้แม่ก็ทำตามที่หลวงพ่อสั่งพ่อจะนอนคนเดียว อยู่มุมหนึ่งเลยมุ้งหนึ่งเนี่ยค่ะพ่อนอนอยู่ ส่วนตากับยายหรือคนอื่นก็จะนอนอีกมุมหนึ่งคราวนี้มีอยู่คืนหนึ่งช่วงนั้น พ่อกลับไปแล้วแกปวดแกก็จะร้องนอนร้องทุกคืนเลยว่ะโอ้ยโอ้ยแบบนี้ค่ะ
อืม
คราวนี้ยายของพี่เนี่ย ด้วยความที่รักลูกเขยคนนี้ มากแล้วก็ แบบสงสารด้วยยายก็ ไฟก็ไม่ได้เปิดนะคะไฟไม่ได้เปิด
ครับ
เป็นตะเกียงอะค่ะเป็นตะเกียงยายก็ออกมานั่งตำหมากอะตะบันหมาก อยู่มุ้งของยายซึ่งห่างจากมุ้งของพ่อพี่เนี่ย ประมาณทักเกือบ10 เมตรอะค่ะเพราะบ้านใหญ่มากเกือบ10 เมตร ก็นั่งตำตะบันหมากไปคราวนี้ก็ได้ยินเสียงพ่อร้องตาก็ไม่ได้หันไปมองพ่อละค่ะตะบันหมากปากก็ถามไปที่บุญเป็นยังไงที่บุญอย่างเงี้ย คราวนี้พอเห็นลูกได้ยินเสียงลูกเขยอะร้องมากๆเขาสักแป๊บนึงเสียงพ่อเงียบ ยายก็เลยหันไปมองมุ้งที่พ่อ นอนอยู่
ครับ
พ่อนอนคนเดียวมีลูกไฟค่ะคุณนัทยายเห็นเป็นลูกไฟแล้ววิ่งชนมุ้งจะออกจากมุ้งอะค่ะ
อืม
ลูกไฟใหญ่ๆวิ่งชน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 แบบชนหลายด้านมากอะไม่รู้จะชนไปไหน
ครับ
ชนแบบมุ้งปลิวทั้งที่พ่อนอนคนเดียว ยายแบบตกใจขว้างตะบันหมากทิ้งเข้าไปหาตาเลยค่ะตาไปมุ้งแล้วก็ให้ตาช่วย แบบนี้ค่ะ
อา
แบบไปแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรประมาณเนี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบนี้ค่ะ
อา
คราวนี้ตาเองก็ ตาบอกตาไม่เห็น แต่ตาลุกมาสวดมนต์ ไม่รู้สวดบทอะไรบ้างแบบนี้ค่ะพี่ก็จำไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
คราวนี้ คือ ซึ่ง ลูกไฟเนี่ย มาทุกคืน มีทุกคืนไม่ใช่ยายเห็นคนเดียวแล้วคนนี้ยายเป็นคนเปิดว่าเห็น หลังจากนั้นมา มีทุกคืน ลูก แล้วแต่ช่วงที่เขาจะเห็นนะคะ
ครับ
ชนน้อยบ้างมากบ้างแต่ลูกไฟนั้นน่ะอยู่กับพ่อ เช้ามาก็หายไปทุกคนก็แปลกใจว่าคืออะไร
อืม
แบบนี้ คราวนี้ หลังจากที่ พ่อพี่เสีย ก็ ลูกชายพี่อ่ะ เขาเด็กอะค่ะเด็ก3 ขวบอะไม่มีจินตนาการหรอกค่ะเรื่องพวกเนี้ย
ครับ อืม
2 3 3 ขวบ 4 ขวบ เขามาเล่าตอนโตว่า เขาจำได้ว่าหลังจากตาเสียเขาคิดเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรคิดว่าใครมาจุด ตะเกียงแล้วก็ เดินถือแต่ไม่เห็นใครเพราะทุกคนก็นอนหมดก็ยังมีลูกไฟอันนั้นนะคะ
อ้อ
ลอยอยู่ในบ้าน
ครับ
คราวนี้ก็ไม่รู้ค่ะว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไรแล้วถ่ายทอดให้ใครรับหรือเปล่านะคะ คราวนี้มันมีสิ่งผิดปกติที่ ทำไมพี่ถึงใช้คำว่า สักปอบ
อ้อ
ตอนช่วงที่ มัน พ่อเริ่มไม่ไหว้แล้วค่ะเริ่มลืมหรืออะไรไม่รู้อะ การผิดปกติของพ่อคือ พ่อชอบไปกิน ของดิบอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะกิน เลือดบ้าง
ครับ
กิน คางคกก็กินของดิบอะคือพี่พูดไปก็
เดี๋ยวนะ ครับ
พี่ก็พูดพี่ไม่อยากพูดเรื่องพวกนี้เพราะว่าเขาคือพ่อพี่
เข้าใจพี่เข้าใจเอาเท่าที่พี่ไหวนะโอเค อือฮึอือฮึ
ค่ะ ค่ะก็คือกินของดิบแล้วกันนะคะกินของดิบ
ครับ ครับ
แต่ว่า พี่ก็คิดว่าการกินของดิบแบบนั้นน่ะ สำหรับ บางคนน่ะถ้าเขาเคยกินนะคะ เขาก็อาจจะกินได้ ใช่ไหมคะ
อือฮึ
รับเลือดอะไร อะไรที่แบบปลาดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะพี่ก็แต่ว่าโดยปกติอะพวกเราจะไม่ค่อยกินกัน
อือฮึ
มันก็เลยทำให้พี่คิดว่า การที่ไปสักมา แล้วพี่มา พิจารณาตอนโตแล้วเนี่ย นั่นคือตำหนักทรง ที่น้องเล่าให้ฟังอะ
อืม
ไปสักกับตำหนักทรงมา
ครับ
แล้วสิ่งที่พึมพำพึมพำอะไรต่างๆนานาพวกนั้นนะคะ สิ่งนั้นน่ะคืออะไร การที่ถ่ายทอดมานั้นคืออะไร แบบนี้ค่ะ
อือฮึ
ทำให้พ่อแล้วก็ เครื่องในของพ่อพี่อ่ะ มันไปหมดอะค่ะคุณนัท ถ้าตามการแพทย์ก็คือแบบโอ๊ย
ครับ
มะเร็งแบบนี้ค่ะ
อ้ออ้อ
ใช่ไหมคะแต่ว่า พี่ก็จบวิทยาลัยพยาบาลนะไม่ใช่ว่าคือ
เข้าใจพี่ คือพี่ก็รู้แหละพี่ก็รู้แหละ แต่ว่าคืออย่างนี้ความเป็นจริง กับสิ่งที่หมอพูดเนี่ยโอเคแหละเขาก็หมอก็อาจจะพูดทางหลักวิทยาศาสตร์แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นเรารู้แหละฮะ พี่กำลังจะบอกว่า
ค่ะ
ขอโทษนะครับด้านในของคุณพ่อพี่เนี่ย หายหมดเลยเหรอครับ
ไม่ถึงกับหมดค่ะแต่ว่า มันรอบเอวรอบท้องเลยอะไอสิ่งที่ มันแหว่งแหว่งแหว่งไปอะค่ะ
ครับ
คือสมัยก่อนเนี่ยเขาเอ็กซเรย์เนี่ยคือ มันอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนสมัยเนี้ยค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ เห็นขึ้นมาเนี่ยว่าเอ้ย ส่วนเนี้ยเอ้ยตับหายไปเยอะนะ เอ้ยตรงทำไมตรงท่อน้ำดีอะไรมันก็เอ๊ะทำไมมันมีทะลุมันแหว่งแหว่งไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเราวิทยาศาสตร์เราก็ต้องเชื่อว่าอ๋อมะเร็ง
อืม ครับครับ
ค่ะ
อืม
ก็นี่แหละค่ะคุณนัทก็ไม่ใช่
โอ้ โอเคนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเนาะ
นะ เรื่องราวทั้งหมดของ พ่อพี่
คือก่อนอื่นต้อง
ค่ะคือพี่ไม่อยากให้เล่าให้มันน่ากลัวนะคะคุณนัทเรื่องเรื่อง
ครับ ครับโอเคครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคุณพ่อด้วยนะครับพี่ภัทรา นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็โอเคที่ขออนุญาตย้อนนิดเดียวครับอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่ก็คือตอนที่คุณพ่อพี่อะครับ ถ่มน้ำลายใส่คุณแม่โทษนะฮะ แล้วก็พูด
ค่ะ
ท่านน่าจะพูดว่ารับไปหรือเปล่าฮะ
แม่ว่าแบบนั้นนะคะ
อ๋อฮะ
แม่ว่าแบบนั้นนะเพราะว่าเสียงเนี่ยเบามาก
ครับ
เหมือนกับแม่บอกเอางี้ขอโทษถ้าพูดไม่สุภาพออกอากาศนะคะ
ครับ
แม่จะใช้คำว่า มึงเอาไปมึงเอาไปอย่างเงี้ยค่ะมึงเอาไปหรือมึงรับไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ลักษณะแบบนี้ค่ะแต่มันเบาเบามากค่ะแม่บอก
โอเคพี่ทีนี้ขออนุญาตถามงี้ว่าแล้วในการสักแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยใส่คนคนหนึ่งเพื่ออะไรอะครับ
เขา บอกว่าสักเก้ายอดเนี่ย เป็นพุทธคุณ สักแล้วจะทำให้เรา เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ มีแต่ความดีไปหมดแบบนี้ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้คิดว่าผลพวงที่ตามมานี่แหละค่ะ
อืม
ว่าเขาว่าใส่อะไรลงไปเวลาเขาบอกเราเขาบอกอีกแบบ
ครับ
แต่เวลาเขา ไม่รู้เหมือนกันนะไม่กล้าจินตนาการ
โอเคอันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลนิดนึงฮะเพราะว่าผมเคยไปที่จังหวัดหนึ่งแล้วกันแล้วก็ไปหาหมอพวกหมอธรรมพวกคนที่อยู่ในส่วนของเรื่องราวแบบนี้ครับเขาบอกว่าบางทีคนไปสักหรือว่าคนเล่นของอะครับพี่ภัทรา
ค่ะ ค่ะ
โอเคแรกๆนี่แหละก็จะรักษาของเป็นอย่างดีนู่นนี่นั่นเป็นอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยหยุดไปพอหยุดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าเหมือนกับ
อืม ค่ะ
ไม่รู้อาจจะทำของ เล่นของจนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหยุดตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะแล้วของเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปล่อยออกไปตรงไหนได้หรือบางทีอาจจะผิดคำครู ของนั้นก็จะย้อนกลับมาในรูปแบบของปอบครับพี่
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ แสดงว่าคือถ้างั้นนะพ่อพี่ก็คือเป็นแบบไปเล่นของ
อันนี้ผม
แล้ว
ไม่มั่นใจอะพี่แต่ว่ามันมี
ก็ย้อน
ใช่คือผมไม่รู้ว่าขอโทษนะครับขอโทษที่ถามนะพี่ไม่เอาที่พี่สะดวกใจตอบนะครับ
ค่ะ
คืออันนี้มานั่งวิเคราะห์กันแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยินมานะพี่ว่า
ค่ะ
โอเคว่า ตอนที่ท่านไปสักมาคุณพ่อพี่ภัทราเนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วปะครับ
พ่อนะมีรอยสักอยู่แล้ว
อ๋อ
คือพี่จำความได้พ่อมีรอยสักอยู่บ้างแล้ว แต่พี่ก็พี่เด็กอะค่ะพี่ไม่รู้ว่านั่นคืออะไร
อืม โอเค โอเค อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้พี่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ด้วยความที่ เรื่องนี้ผ่านมานานแล้วแต่ว่าผมอยากเสริมข้อมูลให้พี่ภัทราเท่านั้นเองว่าเอาจริงๆเป็นบางคนที่แบบว่าเหมือนกับไปร่ำเรียนวิชามาแล้วเอาของไม่อยู่หรือว่าผิดคำครูอะไรเงี้ยสุดท้ายไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะย้อนแย้งกลับมาเข้าตัวเองในรูปแบบของปอบบ้างแหละ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะที่เราได้ยินคือปอบเชื้อนะฮะปอบเชื้อก็ถูกส่งมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วก็ปอบที่มีวิชาก็คือปอบที่
อ๋อ
เคยมีเล่นของมาก่อนมีวิชามาก่อน พอตายไปแล้วเนี่ยปอบพวกนี้จะมีอิทธิฤทธิ์เยอะกว่าปอบทั่วไปอีกครับพี่ ครับ
อ๋อ
เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อนะ
ค่ะ เป็นของค่ะ
ความเชื่อ ได้ครับเรื่องราวก็มีประมาณนี้เนาะพี่ภัทรา
มีประมาณนี้ค่ะไม่อยากเล่าให้น่ากลัวค่ะเพราะสิ่งที่พวกเราเผชิญมันน่ากลัวมากพอแล้ว
โอเค เข้าใจพี่แค่พี่โทรมาแชร์ประสบการณ์ก็ขอบพระคุณมากๆแล้วครับนะฮะแล้วก็พี่ภัทรามีอะไรจะฝากไหมฮะในการติดตามหรือว่าขายของออนไลน์ไหมหรือว่ามีช่องทางออนไลน์ไหมฮะ
อ๋อพี่ตอนนี้คือพี่ไม่ได้ขายของออนไลน์ค่ะพี่เปิดร้านซักรีดเฉย
ที่ไหนเอ่ย
ๆพี่รามคำแหง12ค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับพี่เผื่อคนอยู่แถวนั้นพี่น้องเราอยู่แถวนั้นจะได้ไปอุดหนุนกัน
ชื่อร้าน 12 Laundry Cafe ค่ะ
ครับชื่อ
12 Laundry ค่ะ
โอเคอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ซอยรามคำแหง12ค่ะ
ครับผมนะฮะใครอยู่แถวนั้นไปอุดหนุนกันนะฮะวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ภัทรานาคีมากนะครับ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ